มาดูเรื่องของการแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้กันบ้างค่ะ จังหวัดเลยประชุมขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่ เร่งส่งเสริมการปรับเปลี่ยนการทำแปลงเพาะปลูก ให้สามารถรองรับเครื่องจักรกลสมัยใหม่ได้ค่ะ นายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานการประชุมเพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่จังหวัดเลย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เกษตรอำเภอทั้ง สิบสี่ อำเภอ ผู้แทนโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงมิตรผล และผู้แทนโรงงานน้ำตาลขอนแก่นสอง สาขาวังสะพุงเข้าร่วมประชุมค่ะ
ทางจังหวัดเลยได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่ค่ะ โดยมีวิธีการจัดการไร่อ้อยสมัยใหม่ แล้วรณรงค์ส่งเสริมให้มีการปรับเปลี่ยนแปลงเพาะปลูกอ้อย ให้สามารถรองรับเครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ โดยกำหนดเป็นวาระจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดำเนินการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทุกอำเภอ บูรณาการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการ รณรงค์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อย ได้มีการปรับเปลี่ยนการทำแปลงเพาะปลูกอ้อย ให้สามารถรองรับเครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ กำหนดเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยละ สามสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ สามสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยละ สี่สิบ ค่ะ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ